บางแสนนะครับ นักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะแล้วนะครับ ก็ เป็นช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นะครับ ครับผมจะ ให้ท่านผู้ชมดูบรรยากาศของบางแสนนะครับ ว่าช่วงวันหยุดนี้คนเยอะขนาดไหนครับมาแต่เช้าเลยนะครับเจ็ดโมงเช้านี่นะครับ เยอะมากนะครับวงเวียนนี่วงเวียนนะครับ มากนะครับ จอดแนวยาวเลยนะครับนะครับ นักท่องเที่ยวมาเยอะมากนะครับเพราะมันใกล้ใกล้กรุงเทพนะครับ ตอนนี้นักท่องเที่ยวก็เริ่มมากันแล้วนะครับ ทยอยกันมานะครับ อีกสักพักก็ น่าจะเต็มชายหาดนะไม่มีที่จอดรถนะครับ ยาวเลยครับ สวัสดีครับวันนี้วันเสาร์ครับอยู่กับชายหาด บางแสนนะครับ เป็นวันที่สามแล้วนะครับที่ น้ำทะเลที่ใสมากครับที่หาดบางแสนนะครับนี่นะครับ ใสเห็นหาดทรายเลยนะครับ อ๋อจะใสมากครับ ก็นักท่องเที่ยวที่มาก็จะมาแต่เช้ากันนะครับมาดูน้ำใส ครับ ใสมากครับฝั่งนี้จะเป็นหาดบอนนะครับที่นั่งให้กับนักท่องเที่ยวที่มาจากต่างจังหวัดมาเที่ยวนะครับ ก็ชายหาดบางแสนเนี่ยนะครับ ก็อยู่ห่างจากกรุงเทพประมาณแปดสิบกิโลนะครับ ก็มาง่ายๆนะครับ ไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับคนนักท่องเที่ยวก็จะมาเยอะนะครับช่วงวันหยุดยาวๆนะครับ นะครับ น้ำใสมากนะครับเป็นวันที่สามแล้วนะครับ นะครับ นักท่องเที่ยวก็ทยอยมากันนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นที่นั่งเล่นของนักท่องเที่ยวนะครับ เเวลา นักท่องเที่ยวมาก็จะมีที่นั่งเล่นนะครับฝั่งหาดวอนเนาะ ช่วงเช้านะครับ วันเสาร์นะครับ วอนนภานะครับ ชายหาด ก็เช้าๆนะครับมานั่งกินกาแฟนะครับริมชายหาดนะครับนะครับดริปเองเลยกาแฟนะครับ บรรยากาศทะเลบางแสนนะครับ น้ำทะเลใสมากนะครับ เดินริมหาดไปเรื่อยนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอเดาขอเดา
ใสไหมครับผู้ชมครับ ใสมากครับน่าท่องเที่ยวมากครับช่วงนี้ สามวันแล้วนะครับน้ำที่บางแสนใสมากแล้วครับ ก็ ท่านผู้ชมที่อยู่ใกล้บางแสนก็มาเที่ยวได้นะครับวันพุธนะครับ น้ำใสจริงๆครับนี่นะครับเห็นหาดทรายนะครับขาวเลยนะครับ ใสมากนะครับ ช่วงเช้าๆนะครับ นี่จะเป็นที่ นั่งเล่นนะครับ บรรยากาศดีมากนะครับ นี่นะ ที่นั่งเล่นยาวเลยนะครับ ก็วันนี้นะครับ รับชม ทะเลสวยๆบางแสนนะครับ ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับก็มาถ่ายน้ำใสๆนะครับ ให้กับท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ ถ้าชมคลิปนี้แล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งให้กับ ช่องBanBan OnTour ด้วยนะครับวันนี้ก็สวัสดีครับ